เพลงหะเออีสานใต้เป็นเพลงทำนองพื้นบ้านอีสานใต้ในแถบถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเป็นทำนองที่ได้รับความนิยมมาก เนื้อร้องนี่ผมเขียนจากที่ว่าเขียนจากชีวิตและวิถีชีวิตชาวบ้านอีสานใต้จริงๆนะครับเอาตั้งแต่เกิดนะ เติบโตมีคู่เป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่งประกอบอาชีพคนเฒ่าคนแก่ก็คือหมายความว่า ถ่ายทอดวิถีชีวิตแบบบ้านๆของคนอีสานใต้ที่พูดภาษาเขมรเป็นภาษาถิ่นนะครับในด้านเนื้อร้องกลายเป็นหะเออีสานใต้ ส่วนทำนองนั้นนะครับนำมาจากทำนองกันตรึมนะครับกันตรึมที่ มีความไพเราะโดยมีเอกลักษณ์ของดนตรีอีสานใต้ก็คือเสียงซอเขมรซึ่งมีท่วงทำนอง และสำเนียง ที่แตกต่างจากซอในภาคอื่นๆนะครับ ในเรื่องการ ร้องนะครับเมื่อตั้งโจทย์เพลงนี้ผมก็คิดถึงคุณยิ่งยงยอดบัวงามเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นศิลปินคู่ใจที่ร่วมงานกันมาหลายอัลบั้มและเขาเป็นผู้ที่ มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนอีสานใต้อยู่เสมอมาในทุกบทบาทไม่ว่าจะแสดงละครไม่ว่าจะเล่นภาพยนตร์หรือจะร้องเพลงก็คือเขามีความเป็นตัวตนของความเป็นอีสานใต้สูงเพราะฉะนั้น เขาจึงเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะถ่ายทอดเพลงนี้ให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับฟังนะครับ
ครับสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงหะเออีสานใต้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับอีสานใต้โดยตรงผมก็เลยใช้เครื่องดนตรี คือซอเขมรนะครับเป็น ตัวหลักในการบรรเลงครับ
หะเอ พวกผมเป็นคนอีสานใต้ อันยัยภาษาหมอเขมร บุรีรัมย์นะศรีสะเกษจังหวัดนาสาเรน ก็ล้วนเป็นคนอีสานใต้ หะเอ หะเอ ตั้ง แต่ปู่ย่าตายาย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเธอเสร เมียนโกนเมียนเจ้าเจริญเอาเจริญแม่ สืบวงพงเผ่าเรามาเอ หะเอ อายัยกันตรึมโดนตา สรวลนาจำเรียงกับเสียงซอ อ่อนอีอ่อนอ อ่อนอีอ่อนอ ขับกล่อมเรือนหอคนโสเอง เอ หะเอ อีสานบ้านฉันมันแห้งแล้ง ไม่มีสีแสงยามราตรี คำมาชวนกันทำโน้นทำนี่ จนมีลูกหลานว่าเต็มเมือง เอ อี โอ้ยคือเนี่ยแปลนะบองโอนยัง หะเอ นี่เป็นวิถีของชาวบ้าน ของคนอีสานว่าตอนใต้ เราคนซื่อๆเราคนจริงใจ ไม่มีผิดภัยกับใครดอก เอ หะเอ พ่อแม่ตายายก็อยู่บ้าน ลูกหลานทำงานอยู่บางกอก ไอ้หนุ่มตรอกกราวอีสาวบ้านนอกมาขายแรงงานในเมืองกรุง เอ หะเอ คนอีสานใต้มันลูกทุ่ง ตื่นเช้าก็มุ่งแต่ทำงาน งานไรงานหน้า ทำมาทั้งวัน กลับมาถึงบ้านก็กอดเมีย เอ หะเอ พ่อแม่ตายายก็อยู่บ้าน ลูกหลานทำงานอยู่บางกอก